สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับมาแกะกล่องกันนะครับกับ Dixit Disney Edition ครับนี่คือบอร์ดเกมที่ผมพูดตรงๆนะว่าผมอยากได้มาสักพักแล้วนะครับตั้งแต่ช่วง Pre-order เลยนะครับแต่เพราะว่าตัวผมเองไม่ได้รีบร้อนอะไรนะครับแล้วก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่อง promo ขนาดนั้นนะครับแต่แอบเสียดายอยู่หน่อยๆนะ ก็เลยมาซื้อทีหลังเอาแบบนี้นะครับซึ่งผมได้มีโอกาสไปเยี่ยมร้าน B Wish boardgame มานะครับขอโทษนะพี่จำชื่อไม่เป็นนะ B Wish นี่ครับทางร้านก็ได้แจกซองมาให้แล้วก็ให้บอร์ดเกมในราคาสุดพิเศษมาให้นะครับต้องขอบคุณทางร้าน B Wish เป็นอย่างยิ่งนะครับโดยเฉพาะพี่โหนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมีคลิปแยกออกไปต่างหาก ไป Review ร้านให้พี่แกหน่อยนะผมรู้สึกประทับใจมากนะครับ ก็เอาก่อนเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ Dixit เนี่ยเล่นได้ 3-6 คนนะครับใช้อายุประมาณ 14 ปีและก็ใช้เวลาประมาณ 30 นาทีนะครับผมค่อนข้างจะมั่นใจว่าในหลายๆท่านเนี่ย น่าจะต้องมีโอกาสผ่านเกม Dixit กันมาบ้างนะครับและครั้งนี้นะครับเขาได้มา collab กับตัว Disney นะครับซึ่งโอ้โหผมบอกเลยว่าอลังการมากนะครับผมรู้สึกชอบมากนะเพราะโดยส่วนตัวผมเป็นติ่ง Dixit เอ้ยไม่ใช่ Disney อยู่แล้วนะครับ Dixit Disney นะ แล้ว เขามาทำกับ Disney แบบนี้เนี่ยโอ้โหมันจะพลาดไม่ได้เลยทุกคนผมรู้สึกว่าพลาดไม่ได้นะครับแล้วมันค่อนข้างจะสวยมากนะครับ ซึ่งสำหรับใครที่มีโอกาสได้ promo ตัวกระต่ายไปนี่ผมขอบอกเลยว่าขอแสดงความยินดีด้วยนะครับมันหายากจริงนะผมว่ามันดีอ่ะแต่ต้องบอกอย่างหนึ่งนี่ข้อเท็จจริงเลยนะทุกคนนะ promo มันมีเยอะกว่านั้นผมบอกเลยนะมันมีเยอะกว่านั้นทุกคนเดี๋ยวผมขึ้น insert ภาพให้ดูนะ คือมีโคตรจะเยอะที่เขาทำมานะครับมีสติ๊กมีอีกระต่ายจาก Alice in Wonderland นะใช่ไหมมีสติ๊กมีนู่นมีนี่เยอะเดี๋ยวเอารูปนะเอาขึ้นมาเอารูปขึ้นมา นั่นนะฮะ ก็ถ้าใครอยากจะครบๆนะครับผมบอกเลยนะมันเยอะฮะ นี่ก็คือเปิดกล่องมานะครับคือที่จริงเอาตรงๆนะครับผมแกะไปแล้วรอบนึงเลยแต่กล้องมันพังไปก่อนนะครับผมเลยเอาตัวนี้มาถ่ายใหม่นะ นี่คือตัวประกอบโอเคไม่ต้องสนใจนะครับคู่มือแปลไทยนะครับเอาจริงๆมันเล่นง่ายนะ Dixit เนี่ยผมว่า เล่นง่ายอยู่นะครับโดยส่วนตัวผมมองว่ามันเป็นเกมที่เล่นง่ายแล้วกันนะก็ไม่เป็นไรข้ามไปนะครับ Punch Board นะครับก็ถือว่าโอเคนะสวยมากเลยนะครับมีธีมต่างๆ Monster Inc. Alice in Wonderland Aladdin นะครับ อันนี้อะไรก็ไม่รู้นะฮะมี Tinker Bell นะครับแล้วก็ Mickey Mouse นะครับ ก็ตามธีมตัวละคร Meeple ที่เราได้ในกล่องหลักเนาะถือว่าทำได้ดีนะครับอันนี้ก็จะเป็นแผนที่ แต้ม เวลาเราเล่นก็จะแต้มไปต่างๆก็จะเป็นกิมมิคของเรื่องราวในดิสนีย์นะครับนี่คือ insert ที่ได้มานะครับ ที่จริงซองก็ใส่ซีลอย่างที่ผมแจ้งไปเมื่อตอนต้นคลิปนะครับว่าผมแกะแล้วแหละแต่ว่า <laughs> มันเกิดความผิดพลาดหน่อยนึงนะฮะอันนี้ก็จะเป็นตัวไดประกอบเนาะที่ทำให้มันหมุนได้นะครับ แล้วก็มีอันนี้มีโป้ต่างๆนะครับก็มีสกรีนข้างหลังด้วย Disney Pixar นะครับ อันนี้มีเรื่องอะไร Red Panda เนี่ยอันนี้อลาดีนใช่ไหม Monster Inc. นะครับ ไม้นะอันนี้ก็ ไอใน Alice in Wonderland นะ Tinker Bell นะครับ แล้วก็ Mickey Mouse เนาะ มีเยอะนะทุกคน มีเยอะเดี๋ยวเพิ่ง โอเค แล้วนี่ก็การ์ดต่างๆนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ แต่เป็นการ์ดแบบไม่ใช่ลินินนะครับ การ์ดบวมนะครับ หลังการ์ดก็เป็น Dixit นะครับ ค่อนข้างจะสวยงามนะครับ เรามาดูกันดีกว่าทุกคนว่าเขามีอะไรกันบ้างนะครับ มีอย่างแรกเลย อันนี้ผมไม่รู้เรื่องอะไรนะ มีนี่ปีเตอร์แพน มี Snow White นะครับ มี Inside Out มี Up มี อันนี้ผมไม่รู้จักนะ อันนี้มีโอ้ The Treasure Planet นี่ผมชอบมากเลยเรื่องนี้นะ ใครใครชอบคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะ Treasure Planet นี่ the best ผมเลยนะครับ มี Cinderella มี Robin Hood มี อันนี้เรื่องอะไรวะ ไม่รู้ว่ะอันนี้น่าจะพ่อมดเมอร์ลินปะนะ อันนี้เรื่อง อันนี้เรื่อง Plane นะ อยู่ในจักรวาลคา แล้วก็มี Signature ของ Pixar นะครับ เรื่องไดโนเสาร์นะครับ พูผมชอบหมีพูแต่เสียดายหมีพูมาแค่นี้เองนะครับ มีอันนี้เรื่องดัมโบ้วะดัมโบ้ อันนี้สกูตนะฮะ อันนี้ Bell ดูดอกกุหลาบเขาเป็นรูปกระดาษนะทุกคน Bell ชอบอ่านหนังสือนะ ผมชอบ Bell นะครับโพคาฮอนทัสอันนี้มี ไอ้คุสโก้นะครับคุสโก้อันนี้น่าจะเป็นแอนิเมชันเรื่องแรกๆของดิสนีย์ป่ะ อันนี้เรื่อง Areil นะครับ The Mermaid ใช่ป่ะ อันนี้ ลาพันเซล อันนี้ Mickey mouse นะครับ มี The Lion King นะครับ อันนี้มี Alice in Wonderland มี Goofy นะครับ มีอันนี้เรื่อง ชิค เรื่องชักอะไรเปล่าเรื่องไก่นะ เคยดูนะทุกคนหนัง Lost มาก อันนี้เหมือนกัน อันนี้ผมชอบมากเลยครับ ส่วนตัวนะ อันนี้มันผมจำได้แต่วลีของเรื่องอะเรื่องจงก้าวเดินต่อไป เป็นหนังธีมย้อนเวลาที่สนุกมากเลยนะ แต่ผมขอโทษจริงผมจำชื่อไม่ได้นะครับ ใครจำได้บอกผมหน่อยนะเรื่องนี้นะ โหนี่เรื่องผมชอบมากเป็น quote เป็นคำพูดที่แม่งโดนใจจนถึงทุกวันนี้เลยนะ ผมชอบจริงเรื่องนี้ อันนี้เรื่องอะไร เรื่อง Frozen อันนี้เรื่องน่าจะ Frozen ต่อนะครับ อันนี้ Mickey Mouse The Magical อันนี้เรื่องอะไร ไม่แน่ใจนะครับ Bambi Dalmatian อันนี้น่าจะ Lady and the Tramp หรือเปล่านะครับ แมวมาลีเนาะ Pinocchio อันนี้ Wreck It Ralph Nemo Toystory อันนี้เรื่องอะไร มีเพนกวินด้วย ผมไม่แน่ใจนะ มู่หลานนะครับ มี Toystory อันนี้น่าจะโมนาเรื่องเปิดโมนา Volcano Hercules Monster Inc อันนี้ก็ Lady and the Tramp ที่ซินดูดสปาเกตตี้กันใช่ไหม อันนี้ The Classic Mickey Mouse Nemo Princess Frog Hero Hero Six Six Hero หรือ Hero Six ว่าจำชื่อไม่ได้ นี่เรื่องอะไรไม่รู้นะครับ อันนี้ Stitch อันนี้เป็นอะไรนะ เจ้าหญิงนอกค่าย เจ้าหญิงนอกค่ายผมจำได้อย่างเงี้ย ที่จะแปลงร่างเป็นหมีกันปะที่เขาจะหัวฟูๆหน่อยนะ Wreck It Ralph อันนี้ Atlantis ผมชอบ Atlantis นะ ผมน่าจะไม่น่าคิดว่าน่าใช่นะครับ Atlantis นะ ชอบ Atlantis นะ นี่เรื่องอะไรอ่ะจำไม่ได้ คุ้นๆนะ คุ้นๆ อันนี้อะไร อันนี้ออโรราเจ้าหญิงออโรราใช่ไหม อันนี้หมวกคาวบอย หมวกคาวบอยกับเมือง นี่ไม่รู้จริงๆครับ อันนี้Raya นะครับ อันนี้เมาคีลูกหมาป่า อันนี้เรื่องผู้ชายกลายร่างเป็นหมี เรื่องกลายร่างเป็นหมีนะ อันนี้เรื่องอะไรไดโนเสาร์อีกแล้วเหรอ <laughs> จำไม่ได้อะแต่อันนี้ผมไม่ค่อยชอบเรื่องนี้เท่าไหร่นะส่วนตัว อันนี้เรื่องโบว์ปะโบว์หมาพลังสายฟ้า อันนี้ Monster Universe อันนี้ The Incredible อันนี้ก็ The Incredible ต่อนะครับ เรื่อง Cars Car Ratatouille อันนี้เรื่องพี่น้องเอลฟ์ อันนี้ก็กระแสเงียบนะตอนเข้าโรงผมจำได้นะชอบเข้าช่วงโควิดนะครับ เรื่อง Soul อันนี้มนุษย์เงือก มนุษย์เงือกอยากถ้าขึ้นบกแล้วจะกลายเป็นคนเนี่ยผมจำชื่อไม่ได้นะ เรื่องแอนอันนี้เรื่องมดจำไม่ได้ อันนี้เรื่องอะไรอะเรื่องที่เป็นเข้าไปโลกวิญญาณของสไตล์เม็กซิโกปะนะอันนี้อลาดีนนะครับ อันนี้น่าจะ เจ้าหญิง เอ้ยไม่ใช่แม่มด แม่มดสักตัวหนึ่งนะครับ อันนี้สกรูดนะครับ อันนี้ซูโทเปียใช่ไหมอันนี้คนหลังค่อม อันนี้ชายหลังค่อมนะครับ อันนี้ Buzz lightyear โอ้ยเท่ว่ะ อันนี้โทรนชัวร์อันนี้ 12 พี่น้อง พี่น้องมีพลังพิเศษทุกคน แต่ว่านางเอกไม่มีพลังพิเศษ แล้วก็อันนี้Red Panda โอ้โห ทุกคน ดีอ่ะ เออ เฮ้ยมันดีนะ ผมอยากให้เขามีเวอร์ชัน2มาจังเลยอ่ะ ชอบ เฮ้ย ชอบ I love it love เลยอ่ะ love เนี่ยรักเลยนะครับ นี่คือทั้งหมดของ Disney Dixit Dixit Disney เออ อะไรก็ตามแต่ whatever นะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณที่ติดตามและรับชมจนจบนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ